안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการซ้อมนั่นเองของ BABYMONSTER เพื่อเป็นการประเมินเต้นนะครับใน EP ถัดไปเราจะได้ดูกันแล้วว่าการเต้นนั้นเป็นยังไงกันบ้าง สุดยอดขนาดไหนนะครับในเพลงของรุ่นพี่ Blackpink นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยคนนะครับหนึ่งคนใน BABYMONSTER เข้ามารีวิวความเหนื่อยจากการซ้อม หลังจากที่ทั้งปายางเข้ามาดูลิซ่าเข้ามาดูคุณครูก็มาสอนด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือPHARITAนั่นเองที่มารีวิวความเหนื่อยความล้าความแบบว่าทุกอย่างเลยหลังจากที่เต้นเสร็จนะครับเป็นการโพสท่าท่าเดียวแต่จบปึ้งปังเลยนะครับให้ทุกคนรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนกับการเต้นในครั้งนี้นั่นเอง ใน EP ที่ 3 ที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นเลยนะครับว่าเด็กๆเบมอนทุกคนทั้ง 7 คนนั้นเนี่ยเขาซ้อมกันหนักขนาดไหน กดดันแค่ไหนตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกของการซ้อม มาจนถึงวันที่ป่าหยางเข้ามาดูนะครับว่าท่าเต้นเป็นยังไงบ้าง มีอะไรต้องปรับต้องแก้ตรงไหนไหมนะครับ ซึ่งก็ต้องมีอยู่แล้วแน่นอนว่าไม่มีใครที่จะสามารถทำอะไรได้perfect สมบูรณ์แบบเพียงแค่ครั้งแรกที่ทำเท่านั้นนะครับ เด็กๆเนี่ยก็ปรับแก้ตามที่ได้รับคำแนะนำมาก็มีน้ำตาไปเหมือนกัน รู้เลยว่าเหนื่อยขนาดไหนแล้วก็กดดันขนาดไหนนะครับ หลังจากนั้นมาก็มีmentor ลิซ่านะครับรุ่นพี่ที่เข้ามาควบคุมแล้วก็เข้ามาโค้ชให้ว่าปรับตรงไหนอีกนิด แก้ตรงนี้อีกหน่อยมันจะออกมา perfect กว่านี้ แล้วก็การจัดแถวแปรแถวต่างๆเนี่ยถ้าหากมันตรงกัน ควรมองแบบนี้ถ้ามองแบบนี้เนี่ยมันจะได้ตรงกันไม่ว่าจะเต้นยังไงก็ตามมันจะตรงกันแน่นอนอะไรประมาณนี้ ซึ่งพี่ลิซ่าเนี่ยก็เป็นเจ้าของเพลงนี้ด้วยนะครับก็มาช่วยปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างจนแบบว่าการเต้นเนี่ยออกมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย หลังจากนั้นมาเด็กๆก็คือซ้อมกันเรื่อยๆ จนครูก็ชมว่าความกดดันดูน้อยลง ดูผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ทุกคนเนี่ยดูเคลื่อนไหวได้ดีลงตัวมากแล้ว ซึ่งPHARITAเนี่ยก็มารีวิวให้เห็นเลยนะครับว่าการเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยมันต้องเต้นขนาดไหนต้องซ้อมหนักมากแค่ไหนPHARITAเต้นเสร็จเดินไปอยู่ข้างหลังโซฟานะครับล้มตัวลงนั่งแล้วก็โพสท่าเฮ้ยเหนื่อย แต่ด้วยความที่เป็นนางแบบมาตั้งแต่เด็กนะครับทุกโพสเนี่ยมันจะต้องคม มันจะต้องชัด มันจะต้องปัง 1 2 3 นั่ง 3 2 1 โพสมันแบบว่าเป๊ะจริงๆ ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับที่แฟนๆเนี่ยมาพูดถึงกันว่าPHARITAของเราเนี่ยได้รีวิวความเหนื่อยหลังจากการซ้อมเสร็จ ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วว่ามันเหนื่อยแค่ไหน แต่ถึงแม้จะเหนื่อยเด็กๆ ทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะครับ เป็นความเหนื่อยที่มาพร้อมกับความสนุกแล้วก็มาพร้อมกับความฝันนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าPHARITAที่โพสท่านี้เนี่ยจะรู้ตัวหรือเปล่านะครับว่ากล้องกำลัง record อยู่ หรือไม่ได้สนใจว่ากล้องถ่ายอยู่ไหม อาจจะเป็นมุมที่เราได้เห็นถึงความทะเลนความน่ารักดื้อๆของ PHARITA ขึ้นมานิดนึงนะครับจากที่เราจะเห็นแบบว่าน้องจะเป็นคนที่นิ่งๆเรียบร้อยเรียบร้อยแต่แบบว่าก็เล่นกับเพื่อนแหละแต่อาจจะช้ากว่าคนอื่นๆหน่อยแต่ดูจากทรงที่เห็นตอนนี้แล้วเนี่ย PHARITA ของเราน่าจำได้นุ่มนิ่มขนาดนั้นนะครับแค่ท่านั่งเนี่ยก็โคตรเท่แล้วพอมาโพสต์แบบนี้อีกบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยมีมุกให้ปล่อยเยอะแน่นอนนะครับขอเพียงแค่สนิทแล้วก็ขอเพียงแค่แบบว่าให้ได้ปล่อยจอยอีกสักหน่อยรับรองเลยว่า PHARITA นั้นเนี่ยไม่แน่ว่าจะเป็น member อีกหนึ่งคนในแก๊งสามช่านะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ PHARITA นะครับได้เห็นท่าโพสต์รีวิวความเหนื่อยแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเป็นการโพสต์รีวิวความเหนื่อยแบบนางแบบมืออาชีพเขาโพสต์กันแบบนี้เขาทำกันแบบนี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ